จะให้น่องไก่เฮ้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือคลิป A Plus Just Talk นะครับ จะเป็นคลิปที่มาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าหนังหรือว่าอะไรที่น่าสนใจนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารกันใหม่ๆกันในคลิปนี้นะครับ และแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกระแสที่โอ้ตอนนี้นักสะสมฮือฮากันเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวปิดจ็อบปิดลายของ Diecast นะครับ Iron Man Mark หนึ่ง นี่เอง เป็นตัว Diecast นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ก็ออกมาโอ้ไล่เรียงมาตั้งแต่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ จนขาดแค่ Mark หนึ่ง เนี่ยกักของไม่ยอมมาสักทีนะครับ ก็นี่ครับ เมื่อวานนี้ก็โอ้ได้ปล่อยภาพออกมานะครับโอ้โหเรียกว่าได้รับเสียงฮือฮากันทั้งโลกเลยทีเดียว แต่ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ไม่ใช่ Diecast นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ที่ออกมานานมากๆแล้วนะครับโอ้ตอนนั้นราคา pre เพียงแบบหลักหลักพันอยู่นะครับ ไอตัวใหม่เนี่ยโหราคา pre มันโหเป็นหมื่นนะครับหมื่นอีกนิดนึงก็หมื่นห้าแล้วนะ สำหรับเจ้าตัว Diecast นะครับ มันก็เป็นการออกมาในอีเวนต์ของทาง Hottoys นะครับ มันก็จะชื่อ Hottoys Summer Showcase นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกว่าปล่อยภาพมาทีจุกกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักสะสม Hottoys เออหนึ่งต่อหกเนี่ยแหละครับ ก็รวมๆแล้วมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ มี Armorize Deadpool Black Widow Iron Strange โอ้วันนี้แบบเซอร์ไพรส์มากนะครับ แล้วก็ Iron Man Mark หนึ่ง นะครับ ที่เป็น Diecast ไม่ใช่ตัวนี้นะ แล้วก็ Spider-Man Black and Gold Suit นะครับ ซึ่งอันนี้จะอยู่ในภาคใหม่ของ No Way Home นะครับ ตัวอย่างยังไม่ทันมานะครับ ของเล่นก็สปอยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายเป็น Boba Fett นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน Repaint จากซีรีส์ The Mandalorian นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวอื่นทั้ง หก ตัวนะครับ ใน Summer Showcase เนี่ย เรามาดูไฮไลท์ของเราที่ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้กันก่อนครับ นั่นคือ Iron Man Mark หนึ่ง Diecast นะครับ สำหรับ Iron Man Mark หนึ่ง Diecast เนี่ย ดูพวก detail ข้อมูลต่างๆนะครับ ในเว็บของเขานะครับ ก็ปรากฏว่าความสูงของเขานะครับ สามสิบ เซน ซึ่งเท่ากับตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เป๊ะๆเลย อันนี้แบบ เอ้ย ผิดหวังมากๆนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย พอผมเอาไปเรียงกับตัวอื่นนะครับ อีก หก ตัว มันจะเตี้ยกว่าชาวบ้านเลยนะครับ เป็นกลายเป็นน้องเล็กไปเลยนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นพี่ใหญ่ ซึ่งผมก็คาดหวังนะครับว่ามันจะปรับความสูงให้มันเอ่อเฉลี่ยไล่เลี่ยกันนะครับให้มันเท่ากับตัวอื่นจะได้ดูไม่น่าเกลียดนะครับแต่ก็ก็อย่างนี้ครับแล้วก็จุดที่สองนะครับที่สังเกตได้ก็คือเขาใช้ใบหน้าเดิมเป๊ะๆเลยนะครับเรียกว่า Copy มาซีล็อกสำเนาถูกต้องกันเลยทีเดียว ไอตัวนี้นะครับเนี่ย มันใช้หน้านี้เป๊ะๆเลยครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาขุดของเดิมเอามาใช้แบบโหเล่นง่ายมากเลยนะครับก็คือฐานนะครับมันก็คือฐานอันนี้นี่แหละนะครับคือเอามาให้เลยนะครับ โอ้เรียกว่า ทำทั้งทีราคาหลักขนาดนี้นะครับไม่คิดจะเปลี่ยนหรืออัปเดตอะไรบ้างเลยเหรอ อ่ะมาดูจุดที่มันเอาใช้ของเดิมนะครับมาดูจุดที่มันเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับอัปเดตใหม่ๆแน่นอนครับมันเป็นซีรีส์ Diecast นะครับชิ้นส่วนเกราะทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นเหล็กนะครับแต่ว่ามันจะมีแค่บางส่วนนะครับทาง Hottoys เนี่ยภาพโปรโมทมันก็ทำเป็นไฮไลท์มาให้ดูนะครับเป็นสีขาวๆเนี่ยว่าตรงไหนอ่ะจะเป็นเหล็กบ้างจะมีประมาณนึงนะครับ จะไม่ใช่ทั้งตัวที่เป็นเหล็กนะครับมีแค่บางส่วน พวกแบบหลักๆอย่างเงี้ยเป็นเหล็กครับ แล้วก็จุดที่เปลี่ยนนะครับอันที่สองจะเป็น Effect Part นะครับคือเจ้าตัวนี้นี่เอง Effect Part นะครับสำหรับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับที่เราเคยรีวิวไปแล้วมันจะให้น่องไก่เฮ้ย Effect Part ไฟเนี่ยครับมาให้แค่ชิ้นเดียวนะครับขึ้นคืองกมากครับทั้งๆที่ในหนังอ่ะมันสามารถปล่อยออกมาทั้งสองข้างได้นะครับ แต่ว่าสำหรับ Diecast ตัวใหม่เนี่ยที่เปิด Pre-order นะครับจะให้ขาไก่เนี่ยมาสองชิ้นนะครับ ก็ฟินกันไปฟินกันไปเลยนะครับ และอย่างที่สามที่เป็นการปรับเปลี่ยนอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับคือระบบไฟนั่นเองตัวเก่าอะระบบไฟยังเป็นแบบเดิมนะครับที่จะใช้เป็นถ่านกระดุมนะครับ เนี่ยมันจะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยรังถ่านมันอยู่ตรงเนี้ย มันจะเอา เห็นไหม มันจะเอาถ่านกระดุมเนี่ยยัดเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแบบนี้แล้วก็หมุนปิด อ่าแบบนี้นะ แต่ว่าเจ้า Diecast นะครับตัวใหม่ระบบไฟมันจะเป็นแบบเอ่อ ยู เอส บี นะครับแต่ว่าจะไม่ ให้สายมาให้นะครับในข้อมูลมันบอกว่าจะต้องไปหาสายมาเองนะ ซึ่งผมเข้าใจว่ามันน่าจะคล้ายๆแบบ ซี ดี Toy ที่แบบ แอล อี ดี นะครับ แค่เสียบสายไฟไปปุ๊บมันก็จะเปิดไฟได้นะครับ ดึงสายมันก็ยังเปิดไฟได้อยู่นะครับเหมือนเป็นแบบมีแบตเตอรี่ในตัวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แล้วก็นอกจากระบบไฟที่เป็น ยู เอส บี นะครับ ไฟที่จ่ายเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นตัว นี่ มอเตอร์โรตารี่เนี่ย มันจะหมุนได้ด้วยนะครับตามข้อมูลเขาบอกมานะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นนะครับว่าทาง Hottoys นี่เขาจะทำคลิปมาว่ามันหมุนยังไงผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็ อันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือฐานนอกจากฐานแบบนี้นะครับที่เป็นไซๆแล้วก็มีไอ้ ไอ้ missile เนี่ย มันก็จะให้ฐานอีกแบบหนึ่งนะครับเพิ่มเข้ามาแล้วก็ตัวนี้มันจะมีทั้งหมดสองเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกก็คือตัวปกติส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นเอ่อ Special Edition นะครับซึ่งมันจะแถมตัวชิ้นส่วนหน้ากากเนี่ย เป็นเหล็กนะครับ raw material หรืออะไรสักอย่างเนี่ย มาให้นะครับซึ่งผมว่าไม่จำเป็นอ่ะไม่ต้องเอาตัวพิเศษก็ได้นะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับทางตัวแทนไทยนะครับทาง Kingdom ทาง Kingdom Come นะครับโอ้ ชื่อร้านเรียกยากนะครับ Kingdom Come ราคา pre นะครับได้เปิดออกมาแล้วก็คือ เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับอีกสามร้อยนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัว สองจุดศูนย์ น่ะตอนนั้นราคา pre เพียง หกพันแปดร้อย เท่านั้น โอ้โหทั้งๆที่แบบ หลายๆอย่างนี่โคตรใกล้เคียงกันมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครคิดจะ pre ฟังข้อมูลนี้ดีๆนะครับ เจ้าตัวนี้กว่าของจะออกนะครับเอ่อ quarter ที่สามนะครับปี สองพันยี่สิบสามนู้นเลยนะครับ คืออีกสองปีอ่ะกว่าจะกว่าจะได้เล่นนะครับไม่ใช่แค่ปีเดียวนะ ปกติ Hottoys เนี่ยจะเฉลี่ยพอปิด pre ไปปุ๊บก็จะรอไปประมาณหนึ่งปีเนี่ยอย่างต่ำเลยนะ แต่สำหรับตัวเนี้ยสองปี คิดดูก่อนนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นจะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับ สมมุติว่าคนที่มี สองจุดศูนย์ เหมือนผมนะครับมี สองจุดศูนย์ ตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็กำลังคิดลังเลนะครับว่า ไอ้ตัวใหม่เนี่ยเราจะเอาดีไหม หรือว่าเราก็เล่นแบบนี้ก็ได้นะ เราเอาข้อมูลไปเปรียบเทียบดูกันนะครับ ส่วนสำหรับผมนะครับ เอ่อถ้าผมคิดจะ เอ่อ pre ตัวใหม่เอาตัวใหม่นะครับตัว Diecast เนี่ย หลักๆเลยนะครับ ประเด็นหลักๆเลยที่ผมตัดสินใจถ้าจะซื้อนะก็คือความมันวาวนะครับของเกราะที่มันเอ้ยมันรู้สึกว่าเป็นเหล็กมากขึ้นจริงๆนะครับตัวนี้มันจะออกด้านๆนิดๆให้มันยังให้ความรู้สึกเป็นพลาสติกอยู่นะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยเฮ้ยมันมันสวยจริงๆมันวิ้งเลยนะ แล้วก็ประเด็นที่สองนะครับก็คือไอ้ระบบไฟกับไอ้มอเตอร์เนี่ยครับที่เป็นลูกเล่นใหม่ที่เพิ่มเข้ามาถ้าเอาก็เพราะสองเหตุผลนี้แหละครับ เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยอย่างใบหน้าเนี่ย ก็เล่นเอาหัวเดิมหัวเดิมยัดเข้ามาเลยนะ แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะหลังๆทาง Hottoys เนี่ยพอได้ยินเสียงแฟนๆบ่นนิดๆหน่อยๆนะครับเขาก็มีการปรับเปลี่ยนทีหลังมีการอัปเดตนะครับอาจอาจจะไม่ใช้หน้าเก่าแบบนี้ก็ได้นะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ แล้วพอมีข่าวปล่อยอทาง Hottoys เนี่ยปล่อยภาพเจ้า Mark หนึ่ง Diecast ตัวนี้นะครับ ซึ่งแบบไม่นานเท่าไหร่วันเดียวกันเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทาง ซี ดี Toy เนี่ยโหก็รีบแบบรีบเข็นเข้ามาเลยนะครับ ก็ปล่อย Mark หนึ่ง เหมือนกันที่เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบ เป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ปิดลายปิด job ของทาง ซี ดี Toy ซึ่งทาง ซี ดี Toy แซด ดี Toy เนี่ยก็ออกมาเหมือนกันนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขาดแค่ตัว หนึ่ง ตัวเดียวนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ค่ายก็เป็นอย่างนี้นะครับผมแต่ผมเข้าใจนะว่าไอตัว Mark หนึ่งเนี่ยมันมันแปลกแยกแตกต่างจากชาวบ้านนะครับ มันมีรายละเอียด detail พวก mechanic เนี่ยโหยิบยิบเลยนะครับ มันก็ค่อนข้างจะผลิตลำบากนิดนึงนะครับ ก็เลยออกช้าปิดท้ายในทุกๆค่ายเลยนะ ทุกๆยี่ห้อเลย ก็อันนี้ก็พูดถึงประเด็นของ Mark หนึ่งจบไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูอีก ห้า ตัวนะครับ เอาเป็นอะไรก่อนดี เป็น Doctor Strange นะครับ เป็น Iron Strange Doctor Strange ที่สวมเกราะ Iron Man นะครับ แล้วก็มีดวงตาอากามอโต้นะครับ อยู่ตรงนี้แทน Arc Reactor นะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าใครไม่ได้ตามข่าวก็น่าจะงงๆนะครับว่าเอ้ยตัวนี้มันมายังไงนะครับ เจ้าตัวนี้มันก็คือ concept art ใน Avenger Endgame นั่นเอง ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ concept art เท่านั้นนะครับ ได้มีการถ่ายทำแล้วด้วย แต่เพียงไม่ได้ใช้ footage อันนั้นนะครับ เขาเรียกว่าถ่ายแล้วก็เหมือนเป็นถ่ายแล้วก็เป็นตัวเลือกนะครับ แต่ก็ตัดออกไป แล้วก็ไม่ได้เห็นนะครับ ซึ่งจะมีการสลับนะครับโทนี่สตาร์กก็จะใส่ชุดของ Strange ส่วน Doctor Strange ก็ใส่เกราะ Iron Man นะครับ เอ้ยมันก็แปลกดีนะ อ่ะ ตัดไปนะครับต่อไปเราจะมาพูดถึง Spider-Man อย่างที่บอกนะครับ Spider-Man เนี่ยมันยังไม่ปล่อยตัวอย่างหนังมาเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็มีรู้สึกจะเป็นเอ่อป๊อปนะครับป๊อปไอตัวหัวโตๆน่ะตากลมๆน่ะโอ้เรียกว่า spoil ของเล่นมาเพียบเลยนะครับ มากกว่านี้อีก อันนี้ถือว่าผมว่ามันน่าจะมีอยู่ในตัวอย่างหนังนะสำหรับ Hot Toys เนี่ย Boba Fett นะครับจากซีรีส์ The Mandalorian นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวอะไรอะ repaint นะครับ ก็ re แล้ว re อีกนะครับ ตามสไตล์ Hot Toys แล้วก็ไอตัวเด็ดนะครับ ตัวนี้เฮ้ยมาแปลกนะครับ Armorized Deadpool ซึ่งมีความเป็นเกราะ Iron Man นะครับ แต่จริงๆมันดูเผินๆเนี่ยเฮ้ยมันคล้าย War Machine เลยนะเฮ้ยมันดูบึกๆเฮ้ยมันเจ๋งมากนะครับ ถ้าใครที่แบบชอบแบบสายหุ่นยนต์แบบดูล่ำๆดูแบบเฮ้ยแข็งแรงอ่ะดูแบบอาวุธครบมือเนี่ยไอตัวนี้ก็เจ๋งนะครับ เอาไปเล่นคู่กับ War Machine ได้เลยนะครับ ทรงเดียวกันเดะเลยนะครับ แล้วก็ตัวปิดตัวปิดท้ายที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็คือ Black Widow จากหนังเดี่ยวนะครับ Black Widow ที่ เอ่อตอนนี้นะครับได้ลงทาง Disney Plus นะครับของทางฝั่งยุโรปนะครับของทางฝั่งไทยก็จะลงใน Disney Plus Hotstar นะครับได้ข่าวว่าจะลงเอ่อเดือนตุลานู่นนะครับ อีกนานเลย แต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ชมในทางช่องทางธรรมชาติกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปเปิดดูผ่านๆนิดๆนึงนะครับ อยากแต่ยังไม่ไม่ได้ดูแบบเต็มๆนะ ซึ่งแบบเอ้ยก็น่าจะสนุกดีแหละแต่ผมรอทาง Disney Plus Hotstar มาก่อนดีกว่านะครับค่อยดูแบบเอ้ยสะใจ เนาะ ดูแบบลิขสิทธิ์ดีกว่าเนาะสนับสนุนกันครับเอาละครับสำหรับคลิป A plus Just Talk คลิปนี้นะครับที่เรามาพูดถึง Hottoys Summer Showcase นะครับที่ประเด็นหลักที่เราจะมาพูดถึงก็คือตัวนี้ Iron Man Mark หนึ่ง Diecast นะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นข้อมูลให้นักสะสมทั้งมือใหม่หรือว่านักสะสมมือโปรนะครับได้ตัดสินใจกันง่ายขึ้นนะครับว่าจะเอาไม่เอาหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนผมเนี่ย ผมขอคิดดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมาก มันเหมือนของเดิมเหมือนเหมือนเหมือนได้ตัวนี้มาเลยนะครับ หลังๆคุณภาพ Hottoys สวนทางกับราคาจริงๆนะ เอาละ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตมา just talk กันนะครับขอติดตามชมกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE Facebook Aplus Studio วี ทู ได้นะครับ